อ่ามื้อนี้ลงทานครับ ลงทานลงทาน ลงทานอาจจะทีมเราก็มารวมครับนี่ อืม ทีมงานเราก็มีอยู่ ทีมงานตัก ทางพูดนี่เป็นลงทาน ปลาหมึกย่าง ส่วนทีมงานเป็นมาจากชลบุรีครับเนี่ย มาจากชลบุรี โอ้ทีมงานเป็นหลายครับพุ่นน่ะ เป็นสิบคนเลยเป็นสิบคนเลยพุ่นน่ะ ฮะ เอาไปให้คุณนั่น เอาไปให้คุณออมนั่นล่ะ ลบกักตัว
อร่อยไหมอร่อยไหม อร่อยไหม
กินไหมกินไหมทีมงานกินไหมน่ะ
ขอมือหน่อย
ลงท่านหลายครับมื้อนี้ ลงท่าน
ขอคนหน่อยหน่อย
หัวเราเนาะก็ฮู้อยู่แล้ว
สู้พวก
ว้าว่าอวยพรให้ไปในทางที่บ่ดี
ดีปะนี่ล่ะ
คุณแม่คุณแม่มากินไอติมกันคุณแม่ ไม่ต้องรีบครับ
ใช่ไหม
โอ้ขอบคุณครับ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณป้า ขอบคุณครับ โอ้ย โอ้โห
กินเปล่าๆก็อร่อย
กินเปล่าๆก็อร่อย โอ้
ไก่เป้าน่ะเดียวเลย โอ้ยจังไหนจะกินได้ขายเนาะ ไก่เป้าก็อร่อยแล้ว
กิน
หวยมันก็ขายดอก
กินเนื้อถ้วยเป้าไหม โอ้
โอ้ยแต่ที่มันมาแซ่บนะลูกหลาน
ปวดอ่ะโอ้
เอาพอแล้ว
นี่ ปลาหมึก ย่างจาก จากชลบุรีอืม คุณไทเติ้ลเนี่ยเอามาทำโรงทานครับ โอ้ยเนี่ยเจ้าของเจ้าของเจ้าของโรงทาน
เออเออเออ
อืม
น้ำใคร
โอ้ยพี่ก็ถือดิ โอ้ปลาหมึกไทเติ้ลแซ่บจริงๆ ปลาหมึกไทเติ้ลเลี้ยงเองกับมือครับ ปลาหมึกสดๆ
โอ้ยกินตะค้อนมานี่
เอาไปละติคุณแม่
ขอบคุณครับ
ครับโชคดีคุณแม่โชคดี
ดีค่ะ
เอ้า นึกว่าใคร
นึกว่าใครเห็นบ่
อืมไม่ไปรับ คุณยายไทยมาด้วยอ่ะ
นี่น่าจะ
ครับผม อืม
เอา เอาตะค้อนบ่ เอาตักเดียว
มือรุ่นนี้เพิ่นขายเฮาในมือรุ่น
เนาะ มื้อนี้เฮากินฟรีมื้อรุ่น
อืม
ไปขายก็ซื้อแน่เด้อ จ้า อุดหนุนแน่เด้อบ่มาจากเทีย
มามาจากนี่อ่ะ
ไม่โตนะ ไปแต่ทางอื่น
ไปทางอื่นอืม
ไม่ยโต
อืม บ่เห็นคุณยายหอกแล้วสิ
เออ โอ้ย
ขอให้ยายหมายใส่กะทิ เอา เอาให้ยายหมาย
เออให้ยายหมายหน่อยนู่นยายหมายนั่งอยู่นู่นน่ะ นู่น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 ยายหมายนั่งอยู่นู่น
อย่างเดียว
เอาเอาไปแจกแล้วนะแต่เติ้ลแต่เติ้ลเอาไปแจกแล้วนะ นู่นน่ะนั่งอยู่นั่นน่ะ
พอแล้ว
กับจราจร
เอาอย่าเฮ็ดนะยังสั่นบ่มักปานใดวะ
ของข่อยน่ะมันเป็น
บ่มักปานใดวะเฮ็ดจัง
ผู้ใดมันเป็นตา มันเป็นตาของ ของกลมแหม่
อย่าว่า
ไม่ไม่อะไร
นั่น ไม่
ไม่เท่าไหร่หรอก
ปีนี้คือร้านแห้งแท้
ตาแม่
ฮะ
ก็เลี้ยงบัตรซื้อฟังกันเนาะ
บ่ได้ว่าเลี้ยงบัตรได้อมันเป็นตา
ไม่ใช่วาง
รถสิแม่
ไปว่า ผมทำงานในวังอ่ะผมรีบไปเนาะผมรีบไปเดี๋ยวไม่เข้างานไม่ทัน
เลย เขาบอกไอ้เขา
สรุปแล้วปั๊บ
บ่าว นิคมครับผม บรรยากาศสงกรานต์ครับ วันที่ สิบสี่ เมษายน สองห้าหกห้า อืม อันนี้มาเรียนบ้านพี่ชายครับผม เดี๋ยวกำลังสิพากันไปซื้อกับแก้ม อืม กะนิดๆน้อยๆครับก็ได้มีอหย่างมากมายดอกอืม กะ ญาติมิตรมาเจอกันบ่ได้ชุมนุมอหย่างนี้ครับ แค่นั่งกันอยู่แค่ สองสามคนแค่นี้ครับ เดี๋ยวเราไปหากับแก้มจังหน่อยครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับบรรยากาศ ทางเข้าบ้าน
บรรยากาศยามมื้อแลง
อืม
ทางเข้าบ้านกุดแฮ
อืม
ตอนนี้กำลังจะเดินทางเข้าถึงหมู่บ้านกุดแฮ
อืม อ่า
อ่าบ้าน อ่า อ่าไอเกิดเมืองนอน
อ่า
แน่ว่า
อืมสอสังวัน
ไปบ้านเนี่ยบ้านหยังเขา
อืม ก็ก็สิยากเพราะเขา
อืม
ดีแล้วตัวเราได้อยู่บ้านเจ้าของ
จังหวะ
อืม โอ้คุณนมอยู่หยังเนาะบัดนี้
อืม
อยู่สมวะหยังวะ โอ้บักพริกเขีย นี่แหละครับบรรยากาศบ้านทงบ้าน นอกบ้านนาเฮา
อืมโอ้ก็เว้าไปนี่
อืม อืม สงกรานต์เนี่ยครับนี่แต่ว่าเงียบเงียบอืม อืมแต่ผู้เฒ่าขี่จักรยานเนี่ยนะ โอ้ ได้ละเฮียนเรา
พูดอยู่
น้อง โอ้ยสงกรานต์ ม่วนคักครับพี่น้องเอ้ยอืม มื้อวานก็ไป มื้อก่อนนี่ก็ไปหากินลาบเป็ด อืมนำญาติพี่น้องอยู่ในบ้าน ไปหากิน หาเล่นน้ำ อืมม่วนคักพี่น้องเอ้ย มื้อนี้วันที่สิบหกแล้วสงกรานต์ จบแล้วพี่น้อง สงกรานต์ เอ่อ ปีสองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า อืม เบิดแล้วมือนี้มือมือว่านมือสุดท้าย คนก็เล่นกันแซวแซวอยู่ครับ บ่าวนิคมก็ ไปอยู่ ไปขี่รถหาเล่นนำเขาเจ้าอยู่ ก็เลย มาลองเอ่อ เอา เอา เครื่องเอาแนวตรวจ โควิด สิบเก้า มาตรวจเบิ่ง ว่าเจ้าของไปหาเลาะหาเล่นนี่ ติดนำเพิ่นบ่อืม บ่าวนิคมก็เลยมาไปซื้อมาตรวจเบิ่งอืม เอ ที เค นี่ <coughs> เนี่ยเขาก็ตรวจเขาก็ตรวจแล้วครับพี่น้อง อืม นี่ เนี่ยดังเขาก็แล้ว ตรวจเบิ่งว่าเจ้าของติดบ่ สรุปแล้วก็พี่น้อง บ่าวนิคม มันขึ้น มันขึ้นขีดเดียวครับพี่น้อง อืม ขึ้นขีดเดียว ก็คือบ่ติดครับ บ่าวนิคมรอดแล้วเด้อครับ อืม สงกรานต์ปีนี้บ่าวนิคมไม่ติดโควิดครับอืม ก็ ดีใจอยู่ครับ อืมหาเล่นหาเที่ยว สงกรานต์ไปเลาะ หาเล่นน้ำนำเขาเจ้า พอมาตรวจเบิ่งกะก็คือ มันขึ้นขีดหนึ่ง นี่ อ่ะ อืม เช็คเบิ่งของเจ้าของว่าเออ สรุปแล้ว โควิดเราไม่ติดนะครับ อ่ะสำหรับพี่น้อง ผู้ที่มาจากกรุงเทพมายาม ญาติพี่น้องแล้วก็ กลับคืนไปเฮ็ดงาน ผู้ที่กำลังเดินทางนะตอนนี้อ่า พอกลับไปแล้วก็ลอง ซื้อมาตรวจเบิ่งครับอืม ว่าเจ้าของ ติดหรือบ่ติด คันติดก็สิได้ แก้ไขสิได้หายามากิน สิได้กักตัวอ่า คันบ่ติดก็ทำงานปกติอืม อ่ะ ก็ฝาก เอฟ ซี เอ่อ ฝาก เอฟ ซี ทั้งหลาย ของบ่าวนิคม ดูแลสุขภาพด้วยครับ สำหรับบ่าวนิคมก็ ขออวยพรให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายๆคนอืม ให้รอดจากโควิด อ่า ให้ไปทำงานอ่าทำงานปกติอืมหาเงินหาหยังกะ ให้ปกติให้ เจริญรุ่งเรือง ทุกท่านด้วยครับสาธุอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวนิคมด้วยนะครับสวัสดีครับ